วันนี้ครับให้ไป สาม ตัวหน้าช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลโตริโน่ครับเอซีมิลานก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยนะครับหน้าช่องของเราเนี่ยก็แตกกันมา สอง วันติดๆแล้วนะครับพี่ๆไหนที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันแต่ในครอบครัวของเรานะครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวเน้นโคตรเข้มชุดเข้มจัดที่วางไว้ให้นะครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นดูหน่อยกันอ่าพี่วินัยอยู่ในครอบครัวนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยก็แตกกันมา หก วันติดๆแล้วนะครับพี่ไหนนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่นะครับสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมีหนึ่งคู่ครับมาให้เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับคู่ระหว่างด้านวีแกนครับวันนี้เปิดบ้านกับทางด้านแมนยูครับคู่นี้ครับแพงไปให้แมนยูครับเป็นต่ออยู่ที่สองช่วงตัวเลยนะครับก็มองว่าวีแกนครับได้เล่นในทีมนี้ครับแรงจูงใจน่าจะมากกว่านะครับบวกคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยก็ฟอร์มตอนนี้นะครับวีแกนก็ถือว่าดูดีเลยนะครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดนะครับต่างจากทางด้านแมนยูครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็ยังมีหลุดมีรั่วให้เห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าวีแกนครับถ้าแพ้ไม่น่าเกินสองประตูแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่วีแกนได้เลยสรุปหนึ่งทีมวันนี้ครับชอบไปทางด้านวีแกนครับจัดให้หนึ่งคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะครับสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ